ก็คือเรื่องราวในอดีตนะครับ ทุกคนผมก็เริ่มต้นจากจุดนี้แหละก็คือตรงที่นาของผมนี่แหละ เท่าที่ผมจำได้ยังเยาว์วัยเนาะผมก็ ชอบไปวิ่งเล่นหาปูหาปลานะครับ แล้วก็จับตั๊กแตน แล้วก็มี หน้าที่สำคัญที่เด็กทุกคนในสมัยนั้นเนาะสมัยก่อนเนาะ ต้องทำก็คือเลี้ยงควาย ผมจะมีควายประจำตัวอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เชือก นะครับ ส่วนพี่ชายผมประมาณ ห้า เชือกเหมือนกัน ห้าถึงเจ็ด เชือก ก็พากันเอาควายไป เลี้ยง หน้าที่หลักๆก็คืออย่าให้ควายมันลงไปกิน กินหญ้าเอ้ยลงไปกินก้านะครับหญ้าน่ะมันกินอยู่แล้ว <laughs> ลงไปกินก้า ก้าข้าวอะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดู ก็คืออย่าให้มันลงไปกิน ก้าข้าวนะครับ เหลือก็คือ วิ่งเล่นครับผม วิ่งเล่นหาของป่ากิน พวก บักอะไร <laughs> บักทันบักโกก็หากิน เออ บักเล็บแมว <laughs> สรุปผมจะพูดภาษาไทยหรือภาษาลาวดีเนี่ย เออ ก็คือ เออบักเบนก็อร่อยนะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักเนาะ บักเบน ก็สนุกครับวัยเด็กเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นวัยที่มีความสุขแล้วก็ไม่ต้อง เอ่อ ซีเรียสกังวลหรือว่ารับผิดชอบหน้าที่อะไรไม่ต้องมีแผนหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย ในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนเนาะเราไม่ต้องรีบเร่ง คือมันเป็น วัยที่ ไม่ ยังไม่มีความรับผิดชอบสูงสุดแล้วก็มีความ สุข มันมันทำอะไรมันฟีลมันเต็มอารมณ์ดีนะครับทุกคน เนี่ยก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของผมอยู่ที่นี่แหละ ทุ่งนา ทุ่งนาบ้านดอนขีนะครับทุกคน ได้กลับมาเล่นบ้าน กลับมา ทำสวนผักให้แม่ แล้วก็มาเล่นกับญาติพี่น้องก็รู้สึกว่าเออ ก็มีความสุขนะครับได้กลับมา ที่บ้านเกิดเรา ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงมีโมเมนต์ มีเรียกว่าเป็น เป็นภาพความทรงจำเป็นความทรงจำในวัยเด็กเนาะ ว่า เราเคยวิ่งเล่นแบบโน้นโน้นโน้นแบบเนี้ย ไปหาเล่น เลี้ยงควายหา ผลไม้ป่าหาเห็ดหาปู มาจี่แล้วก็จ้ำกระดองมากินหาอะไร คือมันมีความสุขนะทุกคน ใครเคยไปเล่นทุ่งนาแล้วมี มีความสนุกกิจกรรมอะไรดีๆมาเล่าให้กันฟังได้นะครับทุกคน เพื่อนๆมาเล่าให้กันฟังได้เนาะ ผมก็อยู่ที่บ้านดอนขีนี่แหละ ก็เติบโตมาจากตรงนี้ภาพความทรงจำแล้วก็ความอบอุ่น มันก็ยังคงอยู่มันยังคงมี ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าผมจะอยู่ที่ ยโสธรหรือว่า หากินอยู่ยโสธรผมก็ยังคง รู้สึกว่าที่นี่มันอบอุ่นแล้วก็มันมันเป็นจุด เริ่มต้นจุดกำเนิดของผมเนาะ ในหน้าที่รับผิดชอบเรามีสองครอบครัวเนาะ ครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวทางแม่ผมที่ เป็นผู้ให้กำเนิดผมแล้วก็ อีกครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของภรรยานะครับ ผมก็ไปรับผิดชอบตาม อ่า ตามความเหมาะสมเนาะแล้วก็ความกตัญญูเนาะอ่ะ มันก็ มาถึงจุดนี้ไวเนาะทุกคน ผมรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันผ่านไปไวเนาะ แป๊บๆผมโตแล้วเหรอโตจนเรียกว่าอายุสี่สิบแล้วอะ สี่สิบ กับอีกกี่เดือนนี่แหละ คือสี่สิบ กว่าๆจะสี่สิบเอ็ดละ มัน มันผ่านไปไวมากซะจนแบบว่าเออ เรายังจำภาพความทรงจำที่ ที่มันมีความสุข เราได้วิ่งเล่นได้พบปะ ญาติพี่น้องหลายๆคนแล้วมันรู้สึก คิดถึง ภาพความทรงจำในอดีต นะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นเนาะ เห็นบวกควายไหมครับทุกคน บวกควาย เออ เขาเขาบอกว่าถ้าเรากำลังคิดลบอยู่ให้เรามองบวก <laughs> ไงผมก็กำลังมองบวกอยู่ครับ <laughs> โอเค โอเคครับ วันนี้ผมก็พาเจ้า ฟอร์ด everest มาเที่ยวทุ่งนาเนาะอยู่ทางโน้นครับ เห็นไหมครับ ฟอร์ด everest อ่านั่นไงนี่ไงนี่นี่นี่ อ่ะโอเค สำหรับวันนี้ผมก็พาทุกคนมา ชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ มันก็มีความเย็นสดชื่นของลม ลมแบบอ่อนๆนะครับ คืออ่ะดูจากใบไม้ได้ คือมันเย็นอ่ะ มันเย็นอากาศมันเย็นดีแล้วมันสัมผัสผิวกายเนี่ยมันรู้สึกว่าเออ เรา เรามีความสุขดี <laughs>
ตามจ้าเราต้องคิดเองทำเอง เราต้องเป็นใจเป็นกลางเราต้องดูแลเพื่อนกัน บอกลูกว่ามันยังบ่อยากให้ใจแคบ มันก็คือพรสวรรค์เฮา มีมัน เฮาก็คอย มันต้องเบียร์ต้องกันไปนั่ง แต่สิเฮ็ดเบิดเนี่ยปาเตียเดียวหลายมันสิเบิดโพด ค่อยเป็นค่อยไป